โอเค
สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอม channel กัน
เยี่ย
ไม่ได้
ห่วงยางห่วงยางฝั่งนู้น
ละ แปลห่วงยางฝั่งนู้นเหรอ
ห่วงยางฝั่งนู้นอาจจะมีฝั่งนี้ก็ยังไม่มีคนขึ้นหรอก
ได้ป่ะ
เท้าเปียก
ไปกันเลย
ใช่แล้ว
เรามาอยู่กันที่อะไรนะเปสพัทยา
ห่วงยางสี
ไปเร็ว go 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 ระวังลื่น เอาไปดูไปดูระวังลื่นนะ ว้าวโหนี่มันอะไรเนี่ย ต้นไม้ยักษ์ตรงนี้ อ่า มา อันนี้มันโซนอะไรเนี่ย
ไม่อันหนูอยากเล่นตรงนี้
อ่าอ๋อนี่มันทะเล ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ จ้า อ๋อ อันนี้เป็นแบบ ห่วงยางทะเลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกดูก่อนอ๋อเป็นทะเล ทุกๆเยซีมา อ่า โอ้น้ำเย็นเลย นี่มัน เหมือน ยาน Star Wars เลย
เขามีมาเนี่ย นั่งสองคนได้นั่งสองคนได้
ฮะ นี่มัน
ที่เดิมที่คอนเทนต์
อ่า ฮะนี่มันยานแบบยาน Star Wars อ่า อะไรนะ ลืมชื่อแล้ว X-Wing ของพระเอกนะ เอา เอาด้วยเหรอเอาใหม่ โอเคโอเค ขอบคุณค่ะยัง อ่า เอาลากเองเลยโอ้โหเอาไปไหนแล้ว ไป ถือได้ไหมมาเรียบ go มาแล้ว ลอยไปอืส เออโอ้เย็นเย็นเย็นว้า เออ ว้า วู้ อ่ะ ว้าวเย็นเย็น วันนี้ไปสไลเดอร์กันดีกว่า ไปสไลเดอร์ไหม
ไปไม่ได้
ไปได้ไปได้
ลอยแล้ว
ตาลอยแล้วอ่า ตามมา
ช่วยด้วย
อันนี้มันอะ นึกว่าจะมีคลื่นไม่มีคลื่นไม่มี มีไหม อ่าลอยเฉยเหรอใช่ไหมนู่นเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่าเนี่ย
กัน
มา
เปลี่ยนที่เล่นกันไปเล่นกัน
ไป ไปเทสไปสไลเดอร์กับพ่อ
ไม่ได้ดำน้ำ
มา go go
ไปเล่นที่อื่นก่อนเดี๋ยวมันปิดจะได้มาดูว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ อ่ะไปดูตรงอื่นต่อฟู อันนี้ก็คือเขาอะ ไปโซนนั้นไปเดินไปดูกัน
โอ้โห
โอ้โห
ออกมาปุ๊บหนาว
เย็นเลยรีบไปรีบไปรีบไป เราเก็บห่วงไว้ก่อนอึ๊บ ชู ไปแล้วเมฆไปแล้วเทนเดี๋ยว อ๋อ อันนี้แบบน้อยๆพอแล้วเทน โดนยิงยิงไงเนี่ย มีอะไรจะยิงให้แรงได้ไหม ยิงแค่นี้ ยิงได้แค่นี้ อุ้ยอุ้ย ว้า กระเด็นกระเด็น ไปสไลเดอร์น้อยไหม อันนี้มีอะไรว้า ไปเห็นเราต้องไปสไลเดอร์กันเหรอว้า นี่สไลเดอร์น้อยสไลเดอร์น้อย
หนูเล่นสไลเดอร์นะ
เออว่ะ นี่มันเป็นแบบ อะไรนะเอเรียน อันไหนอันนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้ มาแล้ว อ่ะ เอ้ย มาเจ็บตัวเลย เออ ไปไหนแล้วเทนน่ะ เห็นมาแล้ว ตู้โอ้ อาโดนยิงเลย ไปสไลเดอร์ไปสไลเดอร์ยักษ์ สไลด์มาแล้วสไลด์มาแล้ว นะนะนะ ไปดูอันใหญ่กันเฮ้ยไปดูอันใหญ่กัน โอ้ระวังระวังระวัง อ่ะค่อยๆปีนค่อยๆปีน ได้ไหมได้ไหม ไปขึ้นบันไดไหมขึ้นบันไดไหม ตู้ เอออ๋อเขาจะปิดแล้วนู่นไปนู่นเร็ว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 ไปนู่น มาคอนเทนต์
ไปเล่นสนามนั้นกัน
ใช่ใช่ไปเล่นสวนน้ำใหญ่กัน
นี่ไง
ไปลุยกันเลยคอนเทนต์
ต้องมีคนทำกับหนูหนูจะ
เออ ได้มา อ๋ออันนี้มันเป็นไว้ลอยน้ำไม่เฉย ว่า เดี๋ยวค่อยลงมาเดี๋ยวค่อยลงมา ไป นี่ไปสไลด์อันใหญ่
เริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วเริ่มน่ากลัวขึ้นอ๋อมีหัวไฟอยู่ตรง
เออ อุ้ย เออนี่มีบ่อทรายอยู่นี่ ใช่
หัวไฟอยู่ตรงนี้
<laughs> มีบ่อทรายกับบ่อกระโดดอะไรดิ แทมโบลีน ใช่ไหม ตุ๋ย กระโดดกระโดดดึงดึง
ดึงเหรอ
ใช่เอ้ยมาแล้วเร็วเห็นมา เราต้องไปอันนี้
ไปไหนอะล่ะเพนน่ะ
ไปไหนล่ะไปกระโดด ระวังนะเทน ว้าว ไหนมา อ้าว หมดซะแล้วปิดหมดเวลาหมดเวลาปิดไปซะแล้ว
เปิดกี่โมง
เจ็ดโมงเช้าวันนี้เราต้องมาดูกันใหม่นะวันนี้เรามากันเย็นไปหน่อยนี่เราไปไหลกันสไลเดอร์ยักษ์ไว้พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเราต้องมาแก้มือกันใหม่อันนี้แบบ first play เรา วู้ดูนี่ดิแบบอวตารใช่ไหม
นี่ต้องไปลงอีกทางนึงลูกที่มันมี
อ่า
อันนี้ทางขึ้นเขา
อ่าห่างขึ้นนะ
ทางที่มันมีห่วงยางอ่ะ
ใช่ใช่ ไป
ห่วงยางอย่างเดียวเลยลูก
เออไปนั่งห่วงยางอะ
ไปดูตรงนู้นที่ว่าเขามีปะ
ไปเอา ไม่มีนะต้องเอาจากตรงนู้น
งั้นก็ตรงนี้อ่ะไปไปไปลงตรงนี้
ไปละ เดี๋ยวค่อยไปเอาลูกไอ้เทนมาไปเอาห่วงยางแล้วเทน
ไป นี่มาลูกมา
อ๋ออันนี้เป็นโซนแบบสวนน้ำครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราจะมาซ้ำกันใหม่นะคอนเทนต์โอ้โหเรามาเย็นไปหน่อยไม่ทันนะฮะ อุ้ยมีช่องใสตรงนี้ด้วยเทน เออเทนดูนั่น มีที่ใสข้างบนนู่นเทนดูข้างบนเงยหน้าขึ้นมาเห็นไหม ว้า ระวังลื่นลูกระวังลื่นค่อยๆเดินนะ มา
รอหนูด้วย
ได้เลย
เปลี่ยนเสื้อปุ๊บหนูอยากเล่นไฟอ่ะเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วอ่ะ
ไป ต้องไปต้องไปตรงนู้นหรอก เออนี่เป็นบ่อทราย
นี่
คอมิกไม่ไม่ไม่ใส่ที่รัดขาแล้วไหลออกมา อืม
หนูก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวเราตัดคลิปนี้ไปก่อนนะเราไปโถคลิปที่เรากำลังจะลอยน้ำตุ๊บป่องนะให้ดูโอเคบ๊ายบายเพื่อน
อย่าเพิ่งเราต้องเจออันนี้ก่อน
ใช่ไปเดี๋ยวไปตรงนู้น